เฮ้ย มาแล้วเว้ย เอาว่ะ เดี๋ยวแชร์ก่อนนะครับ ขออนุญาตแชร์สักครู่ โอ้ ได้สายแลนแล้ว connection มันดีดี นิ่งเชียว แต่เดี๋ยวสักครู่นะฮะ กระตุกอยู่แล้วเนี่ย <laughs> กระตุกเพราะแชร์ก่อน สักครู่นะครับ อืม มีใครมาดูไหมนะ มีใครมาดูไหมนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงตัวเองด้วย What the hell อืม อ่าฮะ แชร์และเรียบร้อย รอดู ว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยแต่ นี่โอเคอยู่นะ bitrate เอยอะไรเอย ทุกอย่างโอเคเลย เดี๋ยวแค่ว่า ไม่มีคนดู <laughs> โอ้ สวัสดีหนึ่งคนที่เข้ามาดูกัน <laughs> สวัสดีด้วยนะครับ ทักทายคุณกันได้นะ วันนี้มาเล่นทดลองไลฟ์อีกแหละ แต่ว่าเป็นทดลองแบบเอาจริง งงไหม ผมก็งง ภาษาไทยนะ ใครฟังไม่ออกก็ ทรานสเลทเอา <laughs> แชร์ก่อนสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุย Manager Mode คือช่วงที่ผมหายไปอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย เล่นแต่ FIFA เล่นแต่ อี เอ เอฟ ซี เนี่ย อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ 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 เนี่ย โอ้ย ภาษากูไม่ได้พูดนาน บรึ ลิ้นพันมาหมดเลย บรึบรึ นะฮะ ไม่ได้พูดนานเกิน ลิ้นพัน งงไปหมดแล้ว What am I doing here? What is this place? <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ <coughs> อ่า มีคนเข้ามาแล้วเขาก็ไปกันหมดเลยอ่ะ เศร้าจัง เศร้าจังเลย ผมต้องเล่นเกมคนเดียวเหงาๆหรอ ไม่นะ ไม่นะ ไม่อยากเล่นคนเดียวเหงาๆเลย ใครก็ได้เข้ามาดูที อ่ะ ระหว่างที่ทุกคนยังไม่มา set up ไปก่อนแล้วกัน ก็ เล่นนี่แหละครับ ลิเวอร์พูล <laughs> เหตุผลคือ อ่า ช่วงนี้ เยอร์เก้นกำลังจะลานะ เรามาส่งท้ายเยอร์เก้นด้วยกันครับ เราจะเป็นทีมนี้เลยครับลิเวอร์พูลนะฮะ เราจะไม่เพิ่มเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ระดับเอ่อขอแค่ World Class พอมากกว่านี้ผมเล่นไม่ไหวอ่ะ ผมกากเกิน เงินเป็นเงินปอนด์นะครับ Sterling อ่า European Competition เปิดไว้ครับ Negotiation Strictness เปิดไว้เป็น loose แล้วกัน Financial Takeover ไม่ต้อง International Offer ไม่เอาครับ Transfer Window Open Advance ไปเลย นะ ไหน ๆ ก็รอทุกคนเข้ามาดูกัน เล่นไปผางครับ <laughs> กระตุกไหมนะ หมุนหรือเปล่า นี่ผมไปหาซื้อสายแลนมาเลยครับ อ่า เป็นอะไรดีลิเวอร์พูลเอาเปลี่ยนภาษาไม่ลืมเปลี่ยนภาษาลิเวอร์พูลครับ จัดไป เดี๋ยวลิเวอร์พูลผมจะมาในแผนใหม่นะ ผมจะเป็นแผนของผมเอง Tactical Vision เหรอ เอ้ผมจำไม่ได้ว่าแผนไหนมันเล่น Tactical Vision อะไรอะที่หลังได้ไหม <coughs> Gegen Press Park the Bus เอ่อ Counter Attacking Rush ที่หลังได้ไหมอ่ะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกดออกไม่ได้ด้วยเอ่อเป็น wing play ไหม wing play หรือว่า kick and rush ดีวะ long ball forward runs เอาเอาเป็น standard ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็พวกนี้ก็ยังไม่ต้องเลือก อันนี้เป็นโค้ชนะครับ เราต้องเลือกโค้ชเข้ามาเพื่อเพื่ออให้การเติบโตของนักเตะในทีมเราเนี่ย มีค่าเติบโตที่สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่จ้างใครแล้วกันเนาะ ไม่ให้ไม่ไม่ให้กูเลือกอีก กูต้องเลือกสักคนหนึ่งเหรอ อ่า จ้างคนกากๆมาแล้วกันครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยเขาทิ้งดีไหม หรือยังไงดี หรือว่าเอาแบบสุดจัดไปเลย อุ้ย expert ว่ะกิตกะอืม goalkeeper อันนี้แล้วกันนะ เอาไว้ช่วย goalkeeping ครับ โอเค จัดไปนะที่เหลือก็ไม่ต้อง ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยจัดการอีกทีครับ อ่า ไป main menu เลย let's go เออ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีจัดไอ้ที่ของผมกัน เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อันนี้เป็นแผนที่แบบผมผมเคยทำเล่นคนเดียวนะ แบบขำๆว่าแบบเอ้ย แผนนี้แม่งสนุกดี แผนนี้เล่นง่ายดี เล่นเล่นเล่นมันดีครับสำหรับทีมลิเวอร์พูล เดี๋ยวเราจะมาลองแผนอื่นกัน แต่ทีเนี้ยก่อนหน้านี้มันมีบั๊กอยู่ครับ เวลาผมปรับอันนี้ใช่ไหมให้เป็นแบบให้แบบ default หรืออะไรเงี้ย พอเปลี่ยน team sheet ปุ๊บแม่ง แม่งแบบหลุดออกไปเลย เอ้า เฮ้ย หายเว้ย <laughs> แก้บั๊กแล้ว โอเค อ่า เซตอันนี้เป็น Active แล้วเดี๋ยวเราไปแก้แผนกันข้างนอกครับ <coughs> แชทเงียบกริบ อ่า formation tactic ของเราเราจะเล่นเป็นหลังสามนะ อันนี้สามไม่ใช่อันนี้สามสามสี่นี่สามสี่สองหนึ่งครับ เราจะเล่นแผนสามสี่สองหนึ่งกัน <coughs> นะครับผม จัดไป ทีนี้แท็กติกสามสี่สองหนึ่งมันเล่นกับอะไรได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ New editing อ่าลองดูสิสามสี่สองหนึ่ง Gegenpress สามสี่อันนี้หนึ่งสองสองหนึ่งอะไรวะที่กิตกะที่กิตกะปะสามสี่สองนี่ไงที่กิตกะที่กิตกะวู้ยิงเพย์ได้ปะวะสามสี่ผมอยากให้ Kick and Rush สามสี่หนึ่งสอง Counter Drop back หลังห้าเท่านั้นเหรอ drop back Gegen Press Fast Build Up อืมทิคิตากะละกันนะครับ เนาะแล้วก็เป็นแผนนี้แหละสามสี่สองหนึ่งเน้นต่อบอล press on heavy touch เอาอ่าเดฟขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปสูงได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นห้าสิบห้าก็ low build up เท่านั้นเหรอ chance creation เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเว้ย เดี๋ยวเราจะเอาเป็น custom ดิ ก็ไม่ต้องเลือกติกิตะกะเกเก้นอะไรไม่ต้องเลือก เราปรับ custom ของเราเลย อันนี้แหละเนาะยิงวิดห้าสิบลองดู Low build up advanced player in the box เอาเข้าไป ยัดเข้าไปเยอะๆ corner corner สี่ free kick สี่ player แปด วิดอ่ายืนห่างกันหน่อยไหมสักหกไม่ติกิตะกะเอาใกล้ๆเอาห้าสิบก็ balance ไว้อืมแล้วก็เดี๋ยวมาปรับตำแหน่งกันครับลุยดิอาสลงมาหน่อย เป็น แอล เอ็ม นั่นแหละ โอเค อาร์ เอ็ม มาเต้เป็น อาร์ ซี บี แอล ซี บี ซี เอ็ม ซี เอ็ม อันนี้เป็น แอล เอฟ อาร์ เอฟ โอเค ทีนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โนเอามาเป็นกองกลางครับ ไง นี่เอาโมซาร่าขึ้นมาเล่นข้างหน้า นูนเยส โรเบิร์ตสัน มาแทนนี้เอาดีอาร์ส ดีอาร์สเอามาเอาโจต้ามาแทนครับ เพราะว่าโจต้าน่าจะเล่นดีกว่าดีอาร์สตอนนี้ กลางของเรากลายเป็นแบช ซิมิกาส คอนซา มาติป เราจะใช้ตัวผู้เล่นที่ ที่ผมโอเคกับเขานะ อย่างอันเนี้ย โซโบสไลไปแทนโจนตรงนู้นเนาะ แล้วโจนมา มาพักนะครับ เป็นสำรอง แม็กอลิสเตอร์กาเบนแบชกับโจนนะครับ แล้วก็เอนโด เอนโดเอาเป็นสำรอง ซิมิคัสเอาลงไว้ เอเลียส เคเลเฮอร์ เอาต้องเอากองหลังมาสักคน คอนซ่าครับ ดาวรุ่ง ชื่นชอบไปเลยทีเดียว แบรดลีย์มา เคเลเฮอร์มาตรงนี้เดียโก้เราจะไม่ได้ใช้เขาเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ครับโรเบิร์ตสันลงไปเอ้ยลงลงมาอีกนิดหนึ่งเป็น แอล เอ็ม นะซูเปอร์สไลด์ ทางออกไปลงมาหน่อยหนึ่ง โอเค เอ เอ เทน เอ เอ ลงมานิดนึงครับ แต่เป็น ซี เอ็ม เหมือนเดิม ไม่ไม่ได้เหรอ งั้นก็แบบนี้แหละครับ โอเค แท็กติกเรียบร้อย หน้าตำแหน่งครับ ฟันได้เป็นกัปตันเนาะอเล็กซานเดอร์อาร์โนฟรีคิก right ฟรีคิก long ฟรีคิกอเล็กซานเดอร์อาร์โนหมดเลยเพนัลตี้ซาร่า right corner เป็นโซโบสไลครับ left corner ให้เป็นโรเบิร์ตสันนะครับ ก็เอาเทรนต์มาเตะฟรีคิกอย่างเดียวเลย instructions ครับอลิสัน come out for cross นะครับ แล้วก็เป็น sweeper keeper แล้วกันโกเมสวันไดโกนาเต้นี่ปรับเป็น อ่า default ให้หมดเลยนะแม็กอลิสเตอร์ อ่า balance attack ครับ เผื่อว่ามีคนนี่เนาะ stay on the edge for cross interception aggressive aggressive ไปเลยครับ defensive position um, cover cover wing นะครับ positioning เป็น free roam ฮะ Alexander Arnold ครับ uh, attacking support stay back ครับผม stay on the edge นะ interception ก็เหมือนกัน aggressive cover center ครับ Alexander Arnold Free roam อ่ะ stick to position อ่ะ Szoboszlai come back on defense chance creation เป็น stay wide ครับ support run balance support get into the box for cross นะครับ แล้วก็ interception เป็น normal Robertson stay wide เน้นกว้างๆไว้ support run car balance support แล้วกันนะครับ come back on defense แล้วก็ get into the box for cross Robertson ขอ aggressive interception หน่อยแล้วกัน Diogo Jota ครับ เดี๋ยวนะ ซาร่าก่อน ซาร่าต้อง support run เป็น stay central แล้วก็ อืม เป็น target player ไปเลย นะ มึง มึงเอา เอาไปเลยนะครับ <laughs> Stay forward ครับ ซาร่าไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับมา นะ normal interception ไปเลยครับ target player stay central นะครับ Nunez drift wide ครับ แล้วก็ get in behind นะครับ interception normal come back on defense Jota drift wide ครับ get in behind ก็ come back on defense ครับผม เอาละ ลองดูแผนนี้ ได้ไม่ได้ไม่รู้ มันไม่มันไม่รู้ ลองดูก่อน นะฮะ อ่ะ วันวันผมไม่ทำอะไรผมเล่นแต่เนี้ย ตอนที่ ตอนที่ไม่ได้ไลฟ์อะ ยิงไม่ได้ทำอะไรจริง เล่นแต่นี้แหละครับ Youth Academy Report Vision ไม่สน ช่างมันเด้ skip ไปเลย Advance เออ จะไปเล่นแล้วโถ่เวอร์จิลส่งแชทมา ซาร่า transfer แมนซิตี้จะซื้อซาร่า มึง ไม่ ซื้อไปทำหาอะไร Greetings ครับ Welcome I wanted to welcome you to Liverpool จ้า Welcome เลยจ้า ตามสบาย ผม คอนซ่าเหรอ ไม่ไม่ขายครับ ผมผมจะไม่ขายตัวที่ผมจะใช้นะ นี่ไม่ดีอาจจะต้องซื้อตัวเพิ่มด้วย อืม อาจจะต้องซื้อผู้เล่นเพิ่มในแบบตำแหน่งกองหลังอย่างเงี้ย คิดว่าจะอาจจะต้องเติม กองกลางไม่มีปัญหาหรอก แต่กองหลังน่าจะต้องเติมตัว เติมขึ้นมา อ้าวลุยต่อครับลุยต่อ อ๋อไลฟ์ผมเด้งเหรอ ทำไมมันไม่ไปวะ ผมค้าง YouTube not responding อ้าว ชิบหาย เดี๋ยวนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นก่อน สักครู่นะฮะ Open Studio ครับ อยู่ๆก็ not respond เฉยเลย แล้วกูก็พูดอยู่นาน แย่ละ แย่ละ เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล เดี๋ยวนะ อาจจะต้องพอสสักครู่หนึ่งนะครับ Not receiving enough video maintains to maintain smooth streaming อ้าวทำไมอ่ะ on หกโมงสามสิบห้า error อ่าก็คือตอนนี้เลย อยู่ก็ขึ้น error เฉยเลย หมุนครับ <laughs> อยู่ๆก็หมุน what the hell เอ่อ เดี๋ยวนะ มาดูสักครู่ครับ งงครับ งง หมุนติ้วเฉยเลย ต้องทำไงทีนี้ อืม แก้ยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ Experience buffering ครับ Stream status อยู่ๆก็เป็น poor อยู่ๆก็อยู่ๆก็แย่ เอางงเลย What happened เมื่อกี้ดีมาตลอดนะ มายังวะ อืม แล้วผมต้องแก้ไงอันนี้ไม่ไปไม่เป็นจริง เฟบวก จะจะซื้อเหรอ ให้ยืมได้ไหมให้ยืมบาเซติกได้ไหม ไม่ต้องซื้อหรอกให้ยืมให้ยืมก็พอ ขอ ดีลกับเขาหน่อยครับ อ่า เอ้าไม่ได้ดิ อ๋อมัน Add ไปเลยร้อยล้าน มันจะได้ไม่ซื้อ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เป็นไง สูตรพิเศษ โก่งราคาแม่งไปเลย อ่า ผมอยาก อันนี้อยู่ครับ บาเซบาเซติชครับ หาตังเข้า <laughs> อาวาโยนี่ปล่อยยืมอยู่นะ แมคคอนเนล บ๊อบบี้คลาร์กอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา add to loan list ครับ ให้เขาไปยืมก่อน เพราะคิดว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้เนาะ